นะครับกรณีนี้ก็เป็นเรื่องราวของกลุ่มลัทธิเชื่อมจิตนะครับก็ล่าสุดคุณผู้ชมครับก็คือทางฝั่งของทนายกองทัพธรรมครับก็ผนึกกำลังกับภาคส่วนหลายๆภาคส่วนนะฮะคือไปแจ้งความนะครับเพื่อเอาผิดกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะฮะนำโดยทนายอนันต์ชัยเนี่ยมาแล้วครับเห็นไหมฮะมากันเป็นตับเลยเดินกันมีคุณแพรรี่มีคุณต้นอ้อมีคุณอี้แดนคุณนะฮะมีอาจารย์แมนนะครับมีโอ้หลากหลายแล้วครับเนี่ยมีอาจารย์อติเทพต่างๆนานานะครับคือคนกลุ่มนี้แหละครับคือบอกเลยบอกว่าโอ้โหรอมานานแล้วภาครัฐไม่ขยับอะไรเลย
ค่ะ
ในเมื่อภาครัฐไม่ขยับไม่เป็นไรทางฝั่งของกองทัพธรรมและหน่วยอื่นๆที่เรียกว่าเป็นเขาเรียกอะไร เป็นส่วนอื่นๆของภาคประชาชนเขาก็จะรวมตัวกันจัดการกันเองเนี่ยนะฮะคือเรื่องนี้ครับทนายอนันต์ชัย ไชยเดชครับประธานมูลนิธิทนายกองทัพธรรมครับ
แม่เองตัวแอดมินเองแอดมินสำคัญนะแอดมินแจ้งทุกคนเลยนะ
รวมไปถึงดร. ประยุทธ์ประเทศเสนา หรือมหาหมีนะครับรองประธานมูลนิธิกองทัพธรรม
แต่ผมจะสรุปให้ฟังแอดมินเองเนี่ย ก็เลยสร้างเรื่องว่า
พร้อมด้วยคุณต้นอ้อทางฝั่งของมูลนิธิเป็นหนึ่ง
ตอนก่อนจะเกิดเนี่ยฝันเหมือนพระนางหมา
มีคุณอี้แทนคุณครับเป็นตัวแทนผู้เสียหาย มีดร.อติเทพผาทารักคำรามอาจารย์รักคำรามไปด้วยนะฮะและเซอร์ไพรส์มากครับคุณแพรรี่ ไพรวัลย์วรรณบุตรนะฮะทั้งหมดครับเดินทางผนึกกำลังกันครับไปที่กองบังคับการปราบปรามกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเพื่อแจ้งความดำเนินคดีนะครับกับกลุ่มลัทธิเชื่อมจิตทั้งหมด9รายด้วยกันดังต่อไปนี้นะครับก็จะมีนาย
พิชยะ ศูนยคณิตค่ะนางสาวณัฐพรวงศ์ทวิชาตินายคเนศคณินวรพันธ์แอดมินใบเฟิร์นมีแอดมินนรินทร์มีทนายธรรมราชมีแอดมินสาวแอดมินเพจหรือผู้ควบคุมเพจ Facebook นิรมิตเทวาจุติมีผู้ใช้บัญชี TikTok @นิรมิตเทวาจุติและยังมีบุคคลอื่นๆอีกนะคะข้อหาก็คือเป็นความผิดตามพรบคอมและข้อหาอื่นที่เกี่ยวข้องค่ะ
ครับผมโดยทนายอนันต์ชัยนะครับท่านเปิดเผยบอกว่าวันนี้เนี่ยท่านได้เดินทางนะครับมาที่นี่ในฐานะพุทธศาสนิกชนนะครับและเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นวาระแห่งชาติเป็นภาระแห่งชาติด้วยซึ่งถึงเวลาแล้วนะครับที่ต้องเอาจริงเอาจังและเอาผิดอย่างเด็ดขาดกับกลุ่มลัทธิเชื่อมจิตโดยมีการใช้เด็กอายุ8ขวบครับเป็นเครื่องมือในการสร้างความเชื่อและสอนพระพุทธศาสนาแบบผิดๆนะฮะอย่างเช่นมีการบิดเบือนคำสอนของศาสนานะครับก็รวมไปถึงพระไตรปิฎกด้วยมีการยุยงส่งเสริมหรือว่ายินยอมให้เด็กประพฤติไม่สมควรประพฤติเสี่ยงต่อการกระทำความผิดนำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์โดยทุจริตหรือหลอกลวงนี่นะครับโดยทนายอนันต์ชัยเปิดเผยแบบนี้ฮะบอกว่าเรื่องลัทธิเชื่อมจิตตนเองเนี่ยเห็นมานานแล้วว่าไม่ถูกต้องซึ่งต้องยอมรับนะว่าคณะสงฆ์และสำนักพุทธบ้านเราเนี่ยอ่อนแอเหลือเกินไม่มีการ take action กับเรื่องนี้เท่าที่ควรตนเองและคณะจึงต้องออกมาร้องเรียนและเอาผิดกับบุคคลดังกล่าว เรื่องนี้ครับทนายอนันต์ชัยยังอธิบายเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2560 หมวด 6 เรื่องแนวนโยบายแห่งรัฐมาตรา 67 1. รัฐพึงอุปถัมภ์และคุ้มครองพระพุทธศาสนาและศาสนาอื่น 2. ในการอุปถัมภ์และคุ้มครองพระพุทธศาสนาอันเป็นศาสนาที่ประชาชนชาวไทยส่วนใหญ่นับถือมาช้านาน 3. รัฐพึงส่งเสริมและสนับสนุนการศึกษาและการเผยแพร่หลักธรรมของพระพุทธศาสนาเถรวาทเพื่อให้เกิดการพัฒนาจิตใจและปัญญา 4. ต้องมีมาตรการและกลไกในการ มิให้โทษนะฮะป้องกันต้องป้องกันบ่อนทำลายพุทธศาสนาในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งผมขออภัยอันนี้คือเขาเขียนมาไม่ค่อยชัดนะฮะแล้วก็5นะครับและพึงส่งเสริมให้ทางฝั่งของพุทธศาสนิกชนเนี่ยมีส่วนร่วมในการดำเนินการมาตรการต่างๆนะครับซึ่งก็หมายถึงทางสำนักพุทธแห่งชาติเนี่ยในฐานะหน่วยงานแห่งรัฐมีหน้าที่รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพ.ศ. 2560 ฉบับนี้ต้องกระทำนะครับ
ส่วนกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือพม.ค่ะก็มีอำนาจหน้าที่ตามพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็กปี 2546 ตามมาตรา 4 ที่ระบุเอาไว้ว่าเด็กที่เสี่ยงต่อการกระทำความผิดซึ่งผู้ปกครองมีหน้าที่ตามหมวด 2 การปฏิบัติต่อเด็กมาตรา 23 ผู้ปกครองต้องให้การอุปการะเลี้ยงดูอบรมสั่งสอนและพัฒนาเด็กให้อยู่ในความปกครองดูแลของตนตามควรแก่ขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรม และมาตรา 26 ไม่ว่าเด็กจะยินยอมหรือไม่ห้ามมิให้กระทำการดังต่อไปนี้คือบังคับข่มขู่ชักจูงส่งเสริมหรือยินยอมให้เด็กประพฤติตนไม่สมควรหรือน่าจะทำให้เด็กประพฤติเสี่ยงต่อการกระทำผิด ยังมีมาตรา 27 นะคะที่เกี่ยวกับการโฆษณาหรือการเผยแพร่ทางสื่อมวลชนหรือสื่อสารสนเทศประเภทใดโดยเจตนาแสวงหาผลประโยชน์จากการเรียรายรับบริจาค ขณะเดียวกันทนายอนันต์ชัยเองยังพูดเกี่ยวกับพฤติกรรมการเชื่อมจิตของกลุ่มลัทธิดังกล่าวด้วยที่มีการอ้างถึงลำแสงที่ได้จากองค์ศากยมุนีแล้วมาปล่อยลำแสงผ่านฝ่ามือพลังเต่านินจา
อุ้ย
ค่ะ
เหรอ
ใช่ค่ะ คือ ทนายอนันต์ชัยบอกว่าเป็นการสร้างอภินิหารจากคนที่เป็นพ่อเป็นแม่แล้วตั้งคำถามว่าสร้างเพื่อจุดประสงค์ลาภสักการะซึ่งอนาคตถ้าปล่อยปละละเลยเรื่องนี้อาจจะมีการบริจาคได้เงินถึงหลักร้อยล้านพันล้านก็เป็นไปได้
นี่แหละฮะคุณผู้ชมครับ โอ้โหสุดจริงๆเดี๋ยวลองฟังเสียงทนายอนันต์ชัยหน่อยนะครับ
แม่เองตัวแอดมินเองผมแจ้งทุกคนเลยนะสร้างเรื่องโอ้โหมีปาฏิหาริย์เยอะแยะเด็กวิเศษนี่เป็นการโฆษณาโดยใช้เด็กเป็นเครื่องมือไงเรื่องทั้งหมดเนี่ยเกี่ยวกับมาตรานี้โดยเฉพาะเลยแสวงหาผลประโยชน์ซึ่งผิดพระราชบัญญัติการเลี่ยไรคุณไม่ได้ขออนุญาตเขามีคณะกรรมการควบคุมการเลี่ยไรอยู่และหน่วยงานรัฐทำอะไรอยู่มาพูดเรื่องการเชื่อมจิตแล้วถ่ายทอดวิทยายุทธด้วยฝ่ามือโงกุลพลังเต่าและคนที่มันไปฝึกนี่มันคิดได้ยังไงวะ เด็กมันอภินิหารอ่ะใครสร้างพ่อแม่สร้างทั้งนั้นผมอยากให้เขาฟ้องผมมากเลยนะผมอยากจะฝากทนายคนหนึ่งนะฟ้องมาเลยผมมายินดีเพราะผมจะได้พิสูจน์ในศาลมันเก่งนักมันเหน็บผมบ่อยเหลือเกินผมอยากให้มันมา
นี่แหละฮะคุณผู้ชมครับคือเรื่องนี้ทางฝั่งของคุณอี้แทนคุณครับในฐานะที่ตัวคุณอี้เองเนี่ยนะครับได้รับเรื่องร้องทุกข์นะฮะจากผู้เสียหายก็มีการเปิดเผยนะบอกว่าคุณอี้เองเนี่ยได้รับเรื่องราวร้องทุกข์นะครับจากอดีตสาวกลัทธิดังกล่าวที่เคยเข้ามาร่วมกิจกรรมสมาธิเชื่อมจิตซึ่งผู้เสียหายก็ให้ข้อมูลกับคุณอี้นะครับบอกว่าตอนนั้นเนี่ยเขาหลงเชื่อนะครับว่าการนั่งสมาธิแบบดังกล่าวคือการเชื่อมจิตเนี่ยมันสามารถบรรลุธรรมได้ ต่อมาครับเริ่มเห็นวิธีการแปลกๆอย่างเช่นเด็ก8 ขวบใช้นิ้วแตะหน้าผากและบอกว่าเป็นการเชื่อมจิตและเห็นถึงคำสอนบางคำสอนที่ไม่ตรงตามหลักของศาสนานะครับที่เคยเรียนมาช้านานซึ่งภายหลังนะครับก็นำมาด้วยลาภสักการะซึ่งทำให้เสียเงินในการรับบริจาคซื้อที่ดินและไปสร้างสถานปฏิบัติธรรมทางอดีตสาวกกลุ่มลัทธิก็มีการออกมาขอความช่วยเหลือแล้วครับกับทางคุณอี้แทนคุณนะฮะเอาลองฟังสิคุณอี้แทนคุณหน่อยครับ
วันนี้มาในฐานะประชาชนที่เป็นตัวแทนของผู้เดือดร้อน มีผู้เสียหายติดต่อมาว่าเขาไปปฏิบัติอยู่หลายครั้งเสียเงินเสียทองไปเยอะมาก ลักษณะดังกล่าวเนี่ยนอกจากไม่มีในพระไตรปิฎกแล้วเนี่ยยังเหมือนกับการ์ตูนเขาก็ยิ่งแปลกใจว่าไอ้กำลังถูกหลอกหรือเปล่า จนในที่สุดเขาก็ยอมมาให้ข้อมูลก็นำมาสู่การร้องทุกข์แล้วก็จะมีผู้เสียหายอีกจำนวนมากนะครับที่กำลังติดต่อประสานงานมาทางผมที่จะช่วยกันเขายังไลฟ์สดใน TikTok ทุกวันนะครับเขาก็กล่าวหาคนที่เห็นต่างจากเขาคนที่บรรลุในระดับอนาคามีแล้วเนี่ยไม่ควรจะไปด้อยค่าไปกล่าวโทษคนอื่นเขาถ้าเราอยากจะศึกษากับผู้รู้นักปราชญ์บัณฑิตจริงๆเนี่ยก็ไม่ควรจะไปเกี่ยวข้องด้วยลัทธินี้
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ นี่คือเรื่องราวที่ กำลังเป็นประเด็นอยู่เลยนะฮะเพราะว่ามันมีลัทธินี้ขึ้นมาขออนุญาตต้องใช้คำว่าลัทธินะเพราะว่าเราก็ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับเพราะว่าไอการเชื่อมจิตเนี่ยคือตามหลักของพระสูตรเองหรือในพระไตรปิฎกเองเนี่ยมันไม่มี
ค่ะ
นะมันไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะไปอุปโลกนะครับว่าต้องเชื่อมจิตแบบนี้แบบนี้แล้วบรรลุธรรมเนี่ยมันไม่ได้เพราะในตัวขอโทษนะฮะในองค์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเองเนี่ย ก็ปฏิบัติธรรมเองรู้ นึกออกไหมฮะต้องมีการเรียนรู้ต้องต่างๆนานานี่อยู่ดีมาเชื่อมจิตแล้วบรรลุธรรมเนี่ยไม่ได้
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นอันเนี้ย คือหรือบางเรื่องราวเนี่ยมันมีการบิดเบือนนะฮะในมุมของ ศาสนา
ค่ะ
ซึ่งอันนี้ไม่ได้นะครับ
ค่ะ ค่ะงั้นฟังทางสำนักพุทธหน่อยได้ไหมคะ
เอามาแล้วเหรอสำนักพุทธมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วค่ะ
สำนักพุทธนี่เงียบกริบมานานนะฮะ
ค่ะ
สำนักพุทธเอ่ยพมเอ่ยต่างๆนานาเนี่ยเรื่องมันมีมาช้านานเนี่ยไม่ได้ขยับ
ค่ะ ค่ะ
สุดท้ายเนี่ยทำให้คนกลุ่มนี้คือทนายอนันต์ชัยคุณต้นอ้อนะฮะมหาหมีต่างๆขยับตอนนี้ขยับแล้ว
ขยับ คือออกมาอธิบายว่าทำไมสำนักพุทธถึงไม่ take action
ยังไงอ่ะอธิบายสิอ่ะ
ค่ะ อธิบายคือทางผอ.สำนักพุทธนะคะผอ.อินทพรจันเอี่ยมอธิบายแบบนี้บอกว่าในหลักข้อกฎหมายอำนาจหน้าที่ของสำนักพุทธก็คือดูแลได้เฉพาะพระภิกษุและสามเณร เพราะฉะนั้นเรื่องนี้จึงไม่เข้าข่ายสำนักพุทธทำได้แค่การตั้งกรรมการขึ้นมาตรวจสอบแล้วก็สร้างความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนในหลักคำสอนตรงนี้เรื่องหลักคำสอนของน้องเชื่อมจิตลัทธิเชื่อมจิตก็เป็นวิจารณญาณส่วนบุคคลเพราะว่าสำนักพุทธดูแลได้เฉพาะพระภิกษุและสามเณรแล้วอธิบายต่อด้วยว่าตามพรบสงฆ์มาตรา 15 ระบุบอกว่าผู้มีอำนาจก็คือมหาเถรสมาคมจะสามารถเข้าตรวจสอบได้กรณีพบการบิดเบือนหรือบ่อนทำลายพระพุทธศาสนาโดยให้อำนาจพระสงฆ์ที่ได้รับมอบหมายเท่านั้น อันนี้คือคำชี้แจงจากผอ.นะคะเรื่องนี้ว่าทำไมถึงไม่ได้ take action
เอาฟังเสียงท่านหน่อยไหมมีอีกไหม
มีเรื่องของการพูดคุยกับน้อง8 ขวบ ล่าสุดผอ.บอกว่าตอนนี้ทางผู้ว่าตั้งคณะทำงานขึ้นมาตรวจสอบและนัดพูดคุยบ่าย 2วันนี้บ่าย 2วันนี้จะไม่มีเจ้าหน้าที่ของสำนักพุทธไปร่วมพูดคุยด้วยนะคะเพราะว่าคณะทำงานชุดนี้เป็นคณะทำงานที่ทางผู้ว่าสุราษฎร์ตั้งขึ้นมา
แล้วมันใช่เรื่องไหมล่ะ
<laughs> ค่ะ
ใช่ไหม เนี่ยฮะเดี๋ยวลองฟังก่อนเดี๋ยวลองฟังก่อน
ค่ะ
ในส่วนของน้องไนท์เนี่ยเขาเป็นบุคคลธรรมดาซึ่ง การบิดเบือนหรือไม่เนี่ยมันมีคนสองกลุ่ม นะครับคนกลุ่มแรกคือกลุ่มที่เชื่อในกลุ่มที่สองซึ่งเป็นกลุ่มใหญ่เนี่ยก็ไม่เชื่อว่า น้องไนท์เนี่ยสามารถที่จะเชื่อมจิตได้ในส่วนของสำนักพุทธเองตอนนี้ก็พยายามที่จะ ทำความเข้าใจ ในเรื่องของหลักธรรมต่างๆที่เกี่ยวข้องกับที่น้องไนท์ได้ นำมาพูดนำมา แสดงต่อสาธารณะนะครับให้ มีความเข้าใจที่ถูกต้องมาตรวจสอบมากลั่นกรองว่ามันเป็นหน้าที่ของสำนักพุทธทำได้มากน้อยแค่ไหนนะครับก็ขอเรียนว่า ทางสำนักพุทธเนี่ยเราเป็นส่วนราชการที่ต้องทำภายใต้กฎหมายที่กำหนดให้นะครับ
คืออันนี้ขอโทษนะครับผมเองก็ผมก็ไม่ทราบหรอกนะครับจริงๆแล้ว ในสำนักพุทธเนี่ยเขาจะมีประเด็นหรือทำได้หรือไม่ได้นี่ไม่รู้แต่ผมเป็นประชาชนคนหนึ่งเป็นชาวพุทธคนหนึ่งเหมือนกันก็ต้องเรียนแบบนี้บอกว่าถ้ามีมาตรฐานแบบนี้
ค่ะ
ประเทศมันจะ ไปยังไงต่อไป ต่อไปนี้ลัทธิไหนคุณจะขึ้นก็ได้ไม่ต้องมีการควบคุมถูกไหมฮะเพราะว่าไม่มีใครไปทำอะไรได้บรรทัดฐานก็เกิด วันนี้พ่อแม่ทำอะไรแบบนี้ได้พ่อแม่เด็กคนอื่นก็ทำได้แล้วก็จะบอกว่าอ๋อไม่เกี่ยวกับสำนักพุทธครับ ไม่เกี่ยวกับพมครับไม่เกี่ยวกับที่นี่ครับไม่เกี่ยวเนี่ย แล้วที่ไหนเกี่ยวอะ
อืม
แล้วไงอะ ประเทศไทยศาสนาพุทธต้องแบ่งออกเป็น 2-3 อย่าง
อืม
แล้วจะมีพระไตรปิฎกไว้ทำไม จะมีพระสูตรไว้ทำไมในเมื่อมีก็ยังมีกลุ่มคนอีกกลุ่มหนึ่งสามารถที่จะพูดเรื่องนั้นเรื่องนี้นอกพระไตรปิฎกได้
อืม
แล้วต่อไปเนี่ยเด็กนักเรียนเด็กๆลูกผมละต้องเรียน แบบไหนอ่ะ
อืม
จะอยู่ในพระสูตรไหนอ่ะ
อืม
พี่หมวยเข้าใจป่ะ
เข้าใจเพราะว่ามีลัทธิเกิดขึ้นเยอะเลย
ก็ใช่ไงแล้วบอกว่าอ๋อ ทำไม่ได้
อืมค่ะ
เนี่ยมันต้องทำยังไงอ่ะผมถามพี่อนันต์ชัยมานั่งสวัสดีครับพี่อนันต์ชัยครับ
สวัสดีค่ะ
สำนักพุทธชี้แจงมาแบบนี้ครับ
ผิดครับ
ผิดนะฮะ
ผิด
ผิดยังไงครับพี่
ก็เดี๋ยวจะโดนคดี157เดี๋ยวจะไปจัดการให้
ยังไงฮะ
ก็เดี๋ยวถ้าเขาไม่ทำหน้าที่เขาแจ้งความกล่าวโทษได้
เขาบอกไม่เกี่ยวเขาเกี่ยวกับพระอย่างเดียวฮะ
ครับ
อืมพระกับสามเณร
ไม่ได้ครับ หน้าที่ในการที่จะดูแลพระไตรปิฎกเนี่ยเถรวาทเนี่ยเป็นหน้าที่ของสำนักพุทธสำนักพุทธเมื่อได้เรื่องนี้แล้วจะต้องนำเสนอฐานะมหาเถรสมาคมดำเนินการว่ามีเรื่องนี้เกิดขึ้นแล้วนะหรือให้มหาเถรสมาคมดำเนินการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบใช่ไหมครับหรือไม่เคลมว่าผิดพระธรรมวินัยคุณก็ไปแจ้งความกล่าวโทษในเรื่องเอ๊ะเอามาหากินเอามาลงข้อความเป็นเท็จบิดเบือนพระธรรมวินัยหลอกลวงประชาชนคุณทำได้หมดแหละคุณไม่ทำเอง
อ่าฮะ
เขาเรียกว่าแก้ผ้าเอาหน้ารอด สำนักพุทธ
ในมุมของพม.เองแล้วฮะ
สมควรยุบ
ฮะ
ฮะ
พม.ก็ต้องรับผิดชอบครับ
ค่ะ
พม.เนี่ยเด็กเอาเด็กมาโฆษณาตั้งแต่ปี 2564 15 กรกฎาคมเป็นต้นมาออก TikTok เสร็จแล้วสร้างให้เป็นผู้วิเศษพอสร้างผู้วิเศษเสร็จแล้วปั๊บใช่ไหมครับก็หาผลประโยชน์อบรมเสร็จก็มีการ เรียอะไรบริจาคสถานปฏิบัติธรรมเป็นเรื่องเป็นราวเมื่อวานเพิ่งตอกเสาเข็มไปแล้วอย่างนี้ไม่ใช่ว่าเป็นการแสวงหาผลประโยชน์กับเด็กเลยครับ
โอเคเดี๋ยว
เดี๋ยว ให้ ท่านคนล่างมา
วันนี้ครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวไปติดตามในโหนกระแสนะครับผมนี่บอกตรงนะฮะคือเอาไหนๆจะพูดแล้วผมบอกเลยนะครับกรณีของ ครอบครัวนี้นะครับที่มีการออกมาต่อว่าต่อขานผมนะครับโดยการที่มีเด็กคนหนึ่งมานั่งอยู่หน้าจอเปิดเผยหน้าเด็กนะฮะแล้วมีการพูดจาโอ้ยไอ้นี่มันเจ้าชู้
อืม
มันหิวเงิน
อืม
นู่นนี่นั่นโดยที่มีพ่อแม่ประกบผมแจ้งความเรียบร้อยหมดนะครับที่สน.ทองหล่อตำรวจออกหมายเรียกแล้วนะฮะมาได้เลยครับผมให้ทางฝั่งของทนายตุ๋ยพรศักดิ์เป็นคนแจ้งความให้
ค่ะ
นะครับแล้วก็ไม่จบแค่นี้นะครับผมก็จะไปเรื่อยๆแล้วฮะ เขาเองก็ฟ้องผมเหมือนกัน
อืม
ยินดีนะครับที่ฟ้องผมผมอยากให้ฟ้องผมมากผมอยากจะขึ้นศาลกับคุณมาก
อืม
ผมอยากจะให้ศาลพิสูจน์ว่าเวลาคุณเชื่อมจิตกับผู้พิพากษาเนี่ยคุณจะเชื่อมยังไง
<laughs>
คุณต้องพิสูจน์ให้ท่านเห็นเหมือนกัน
ใช่
แล้วเดี๋ยวฟังดีๆในโหนกระแสนะครับว่าวันนี้มีกรรมการที่ออกพรบเด็กมานั่งกับผมเลย
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวถามท่านฮะว่า ผมผิดไหมกับการที่นำเสนอเพื่อเป็นประโยชน์ต่อสาธารณชน กับอีกมุมหนึ่งที่พยายามจะมาด่าทอคนนู้นคนนี้แล้วบอกตัวเอง
อืม
เป็นลูกของพระพุทธเจ้า นะฮะระหว่างพระพุทธเจ้ากับลูกพระพุทธเจ้าต่างกันตรงไหนครับ ผมถามแค่นี้ อ่ะโอเคเดี๋ยวไปคุยในโหนกระแสนะครับผมบอกเลยวันนี้เดือดนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็พร้อมนะฮะพร้อมขึ้นสู่กระบวนการยุติธรรมเลย
อืม
เดี๋ยวเป็นพยานให้
นะฮะอ่ะ
ค่ะ
นี่มหาหมีเป็นพยานให้
แล้วผมขอร้องนะฮะผมทำเรื่องนี้เพื่อประโยชน์กับชาวพุทธวันนี้ถ้าเกิดมีประเด็นอะไรเกิดขึ้นกับผมมีการฟ้องร้องผมขอให้ชาวพุทธทุกคนยืนข้างหลังผมนะฮะและเป็นพยานให้ผมด้วย